กาตสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC อเอฟซีมืดสุขสุขคนเนาะ พราะว่าพังละพังไทยและต่างประเทศมัณฑะมาผู้พ่อกับสาวดวงอีกแล้วนะพ่อแม่พี่น้องโดยมาพบพ่อสาวดวงในมือน,นี้สาวดวงก็เข้ามาอยู่งเฮียนมยอคโเนาะโดยมากับน้องทงแล้วก็เอื้อแสงเนาะมาอัปเดตอาคารว่าบีจักลังเนาะเลยมีจักขณะเนาะโดยอัตชางอาจารย์เพิ่นก็พาสาวดวงเข้ามาเนาะกับเอื้อแสงกับน้อง,องทง,งเนาะโดยโรงเฮียนเพิ่นก็สิเปิดวันที่1เดือน10เนาะได้ยินอาจารย์เพิ่นเว้าเนาะ เป็นกาซีมาไร้ขนาดอยู่นะพ่อแม่พี่น้องดูนะคะไปหัดส้มน้ำกันเลยนะพ่อแม่พี่น้องสบายดีน้องทงโดยทางน้องทงเป็นกมาดำเนาะนี่ก็แม่นมหาวิทยาลัยสวรรค์เขตเนาะที่ใหญ่กว่าหมู่ในสวรรค์กาวาได้เนาะพ่อแม่พี่น้องโดยทางดิแังน้องทงกัมาเนาะมันเกีจ้าฟองกับอันเคมีฟิสิกส์ชื่ว่าแม่นมื่อหลังแม่ แต่ละอันบอกเกษตรอนไรเป็นขนาดใหญ่เลยเด็กๆัวห้องทดลองไงห้องทดลเขาจะใส่ขวมกันเขาขับไปในได้บ่อ่าได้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 อันนี้คอางตเเนบเเลยเันเลัยนะ พิ่นเห็ดอยู่นี่เห็ดดีกว่าอยู่อันอยู่พุ่นเนาะอยู่บนเก่าเนาะบอนเก่าอยู่ในนาเซ็งแม่คือว่าแล้วบอนเก่ามันหลายปีเลยเนาะตัวอยู่ในซ็งมันมอบให้เมืองชนเผ่ากับอาจารย์ิ่าเป็นสิบเป้าอเลยขนาดหนึ่งขนาดขนาดสิบบาทได้จำนวนโอ้โหเป็นสิบทางอาจารย์เพื่อนกับบุญญาเห็นหน่าปันใดเนาะพ่อแม่พี่น้องโดย อาจารย์บอกเาคคาเพื ừ, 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 ่อโบงในาหนนังสือวหลายอาารย์ทีไเบิ่งวิวอะนะพ่พแมพี่น้องเพิ่นกะห้ากระสางแล้วเนาะเพิ่งมา่านี่พะปีระบาเริ่มลงัฐบาลให้เอ่อเกือบสิรฐบาลลงทุนเกือบสามเท่า ลงพื้นห็ดเหมือกับ้ลากันางกบ a d ตื่นแบบธนาคารนาคารอาเซีนมามาต่อตึกอาคารัฐบาเป็นห้อง ADB ให้ขึ้นอันนี้เปนคึกขนาคารรัาลสามสั่นเดโอเห็ดเป็นพิธีเปิดข้างไหนบอจานเนี่ยมื่อวานย่างบดได้เปิด พิธเปิดนี่เม่นท่นจะเปิดไปเป็นเป็นเดิอนอะไรครับเป็นตลับโครงการโครงการนี้แล้วเท่ากัเปิดโครงการแต่ว่าพิธีเปิดันใหญ่ยังท่ันโดยเล็กครงลังคาเหมืนกัอย่างน้นะงาแน่นเน,น,นาะพี่น้องมูลค่าที่เห็ุอันนี้นะเออเกินแล้วเกินเกินงบ ว่ามันเห็ดแนน้าอะไเราจะมึงเล็กจะรเเล็กเล็กกองใหญ่อกงใหญ่เลยขนาดประมาณสิบคูนซาวเซนอืลก็ความผีมันใส่ผีอืมภาพปกันมันบอกว่าคุณภาพเป็นลักกันเลยคือคุณภาพเพราะว่าเล็กคือเนไส้ันาใหญ่หลายใหญ่แบบประาณหลังคาเป็นบริษัทจากโปรีนเล็กก็โปรตีนบริษัทเชียงไห้กับบริษัทที ด้าเ,เ,เพื่นเ็รนสวยงแลวอ,แลอันนี้ก็่วนนึงเนา<ะ>ที่จริงนะ๋งบางเพื่อนปินอนะไรชี่นะน,น,น,น่าจะน้ำหนักโคราบนะแต่<ะ>เป็นานเพื่อนเฮ็ดทีเนาะแมนอันนะี้เพื่อนเฮ็ดน่าจะเมนเ่อคมสวยงามอันนี้ฮันนเอาลูกอมอนทในนี้อะไรกเออสบา้จัอันนี้เป็นเฉพา,าะทาะะบางตรแูตวมัน,นเป็นเดินว้าง เพนเทดอีกต่างหากเนาะแม่เขาดูอีกต่างหากนี่เขาพ่อะนบีนงานโดยอันนี้ใสมอนเนาะดยแสงทไซมันขอภัยในภาพเด้อบนมีพีนองภาพมาจากซีไอไว้ไหน,นเนาะดอก็ดินจีเนาะก็ด้วยดินจี ผลงานอ่ะเผื่อคนเด็ดทางอย่างกะอย่างงามเลยเนาะวันที่หนึ่งเดือนชิปเผื่อสิเปิดเป็นพิธีเลยเนาะสีง่ายนะเคียนออกมาเนาะง่ายออกมาขาวยู่ที่เนาะง่ายแต่บนเก่าออกมาบนใหม่เนาะพ่อแม่พี่น้องโดยบนเก่ามันยั่ไงอยู่หน้าเส้งเนาะบนเก่าเนาะก่สซีดเยอะอีกขนาดหนึ่งเนาะอยู่หน้าเส้งโดย หับสมว่าทางอาจารย์เฝืนสีผ้าขาวในเนาะไปหับสมห่องทดลองเนาะทางอาจารย์ว่าทางนัานเฝืนกายย่างโกบเลี่ยวเนาะ,อ,ะอาจารย์ลืมกระเจีเข้าก็ได้ เาเผักก็ไ <or> ด้ก็โดยโดยหอักทนาราะว่าอาจารย์่ไปเหอผักาจารย์ลืมกับเจเนาะเาวข้าบดได้เ้ากับสิไปเบิ่งหอผักเทนเนาะม่เห็นทางผลลืมามค่คอเเ่ความารู้สึกเล้่ยแ้ืออยู่อยู่ตางประเทศเนาะมีอนางกับส่วนส่วน โดยผู้ใดที่อยากเฮียนเนาะจบมาเจ็ดใหม่ก็มาเฮียนได้เด้อพ่อแม่พี่น้องเพคนกำลังเปิดหับหนังเฮียนเนาะเปิดหับหนังเฮียนนักศึกษาเนาะพ่อแม่ทางสะดวงกะว่ากับ่อยากเป็นบันไดก็ขอโทษขออภัยน้ำพ่อแม่พี่น้องเนาะถ้าสะดวงว่าผิดประการใดกะ าหนึ่งวงันเดอะไร่าเาะอกไอพีตัวไอพีเนาะอันนี้แมนหองตึกไอพีเนาะคอมพิวเตอร์ นี่ก็สิเป็นทางยางไปบ่อนจอดรถนะเนาะเพิ่นเห็ดบ่อนจอดรถด,ด้านหลังเนาะโดยเฮาก็สิพาไปเบิ่งหอผักแล้วก็สนามกีฬาเนาะอยู่ลุ่มที่เพิ่นสร้างไว้อยู่ลุมนะ่ลมเมน,มนาะธรรมชาติยังแบบนั่นเนาะก็ยังเป็นป่าลายอยู่เนาะพ่อแม่พีนนนนน่น้องในต่างประเทศยังเป็นป่าใน,นี้อยู่เนาะปในต่างประเทศลาวต่างประเทศเมืองลาวท,าทุกคนนั่นลงไปเบิ่งกันหอผักนักกีร่าเนาะ มตัวนั่นเนาะแมนแมนตัวทั้งหน้านี่เลยวิวงามขนาดเนาะแบบเฮาอันนี้เบิ่งไปแต่แบบอันนี้ยังอันนั้นเนาะคันเพื่อนนั่นเอาหยานี่ออกไปเมื่อ่แมนแมนน้นี่ลเพิ่นกกยังสีสางอยู่เนาะพัฒนาไปเรื่อยๆอยู่แมนนเห็นเห็นแบบเพิ่อยู่ได้แบบเห็นได้ทางทางันเปิดไส้แต่ าภาควิซาจะซื้อเนาะแม่นี่ใช้เป็นห้องน้าข่งเรนนะบ่หงผักหงผักวันนี้หัวหน้าแบบพวกวิซาการแบบนี้นะโอ้แบบห้องผักแบบเขามาแม่นหัวหน้าพวกเฮ็ดเวียกนี่แหละแม่ห้องวิซาการแบบนี้หัวหน้าห้องัวหน้างานแม่นกระบอกก่อนถือกระนมาเฮ็ดอันนี้เนาะแม่ที่จะกระบอะได้ได้ยินแต่เสียงไซมอนเนาะไซมอนมาน้าแม่มื้อนี้ สบายดีสุดสบายดีสบายดบ้านใดได้ดื่มกันเนาะบ้านใดบุษบรมนุนเนาะเจ้าห้องอีหยังเขาห้องกาฝากนะก็กล้วยไม้บ่แม่นบ่อกยังอันนี้หั่นนั่นเป็นนันกาฝากชนิดนึงเนาะเฟิร์นหั่นเด้อันนี้จักต้นอีกอย่างเป็นพืชอันบ่แม่นต้นบกเนาะนี่ พี่คิดว่าต้นบกนะทุกคนมึงแมางามพยายามว่าตอนนี้แดดมันยังเปี้ยงอยู่ในต้งแต่ต้นจนสุดปลายเนาะเพิ่นเนาะเต็มอยู่ในต้นไม้เนาะตอนนี้ฮะก้ขึ้นหลดไปสนามกีฬาเนาะหลดอาจารย์เด้สนามกีฬาของมหาลัยเดยเลยตอนนี้เฮาก็สิไปเบิ่งเดินสนามกีฬาก่อนเนาะของเรียน ตอนนี่เ้ากลมาหอดสนามกีฬามหาวิทยลาลัยสวรรค์นครีนอฟเมืองพี่น้องก็ก,กวางขวางอยู่เนาะโดยทางสนามกีฬานี่เปิ่นกะฮะกษัตริย์เล้วเนาะวางเดือนสองเดือนนี่เนาะที่สะดวงเห็นเนาะสะดวงอยู่ใกล้กันเปิ่นกะยังบริปูซีมังเนาะทางคลองน้ำกันเนาะโดย แต้มเตยบ้านเลยหนังก็สิเป็นสถานที่หนังเสียบ้านเนาะป้าหยาเนี่คือผลปลูกเอาเลยเนาะเที <c oughs> ่เขาแถบผลปลูกป้นานหยาอันนี้หย,ยาญี่ปุ่นเหมือนนี่ ปกติพุชีใส่หยาเทียมเนาะทุกคนแม่เนพนปลูกอะไรได้ไหมเรมีสายยานพ่นันตอน้ามาฮดหยาอยู่เนาะเทวางซีหามือมาหนีพ้นตกเนาะพ่นเลยโบดีฮดพ้นฮดหายเนาะ อันนี้ยังขึ้นบนทันหนาเนาะเมนเมนมันแล้วกว่าแผงเนาะแม่นเพราะข่นปลูกเนี่มันเกิดนี่ปลูกเพื่นปลูกหญ้าเมนหญ้าลาวเพื่อนเอาเสือกมาปลูกถ้าว่าพื้นว่าอยู่แถวเพื่อนเท่ากับมีแต่ว่าโบราณเนาะมันเป็นใบเนี๋ยวนี้จะดวงเมนจะบอกหญ้านี่คือต้นไท่นี่ยเจ้เบิร์นแม่เข้ว่าแถวเพื่อนข่อยมีนะหักโบราณแบบหญ้าแน่นหน่อยไปนี่คนละแนวดวงคนละแนวอ่ะอันนี้จะเบิ่งนมีก้านมันบางยาว เมื่อกี้อาจารย์เราก็ว่าวานี่าี่เนี่ยแถวอันบ้านเนี่ยเออนั่นเนี่ยป่วยมันมันสิมีอีกน้่อยอันนี้แบบหนึ่งเลยมันน้อยกว่านี้แล้วก็ต่ำกว่านี้ตัวนะฮะเขาแยกบอกออกนะถ้าเหาบงประเักตดีดีโดยอันนี้เป็นเป็นต้นขึ้นเนาะเป็นต้นแบบสูงเลยนี่เป็นเครืออล้วก็เป็นต้นสูงในดวงเพิ่งยังบ่ได้เปิดการนำใส่เนาะเดินบานเพราะว่ามันยังบลแลวเนาะโดย เปิดกระสิมีดอกไผ่เนาะดอกไผ่ใหญ่ติดแต่ละจุดแต่ละจุดเนาะน้องนี้เพิ่นปลูกบ่เห็นบ่ใส่ยางน้องธงน้องธงมาปล่อยงัวเขามากินบ่ต้องตัดปัดขึ้นไปเพื่อเมื่อเลยเนาะวันนี้เฮาการชีพาทุกคนขึ้นไปเบิร์นอาถรรพ์เนาะเฮาเหยียบใหญ่แล้วบ่ให้บ่ใส่แล้วปลูกอาถรรพ์่ให้ดอกเนาะ ะดวงกาตเบาๆหนึ่เนาะน้ำนักกสีเอโลหสะดวงนะเนาะใสยางผ่นหดหยาเนาะเปิดน้ำหดหยาย่นี่เพิ่นกสีใส้น้ำบาดาเนาะโบแมนน้ำปลาปาเนาะเพิ่นสีได้ขึ้นมาสวยข้นเต็งน้ำปาปลาดดยสะดวงว่าพิสะดวงลืม เอาข้าว่างขึ้นสีบปเพื่อน้่าฝนห้ากระทาซีแลวได้นี่ได้มีบันไดยางอยู่ทางนั้นน้องทงเห็นบเพ่อน่ากระทพ่อนเ่อดอกไม้ผนติดเนาะทางกรสิพาเราเบ่งบรรยากาศกันนะทุกคนเพื่นกรสิเหตดบนหนังเสียบ้านบนเดียวเนาะ ทางหน้าผืนก็นยังบริสุทธิ์เนาะยังเป็นป่าอยู่เนาะโดยทางเบื้องเนาะเห็นแต่รังคาเนาะเป็นห้องผักครูอาจารย์เนาะพ่อแม่พี่น้องไปหลอต่อนะมันมาไปทิพากันไปใช่ต่อไปด้วงไปขาหน่อยจักหน่อยมาพี่ไปบอลน,นั่นหอผัก นักศึกษาเอาระวังเปื้อนลูกวนักจากเอาจากขุนเมียมมาขอไปชี้ไปทางใดต่อมันเออทางเลยแสงเพิ่นกะสีพาไปเที่ยวแกงกอกเนาะไปเบิ่งบุญทรงเฮือเนาะโดยแม่มิ้นบุญทรงเฮืออยู่แกงกอกเมื่อนี้มูสุขไทยินเนาะแถวนี้เพิ่นกะสีเปิดสีปลูกต้นอีหยังต้นอีหยังสะดวงกับโบหูเนาะแม่มาแต่ใกล้คือต้นดอกคู่นี่เลยเนาะ แต่บ่แมนสะดวงบ่ฮู้สื่อเนาะนี่ต้นเปลือยประจักษ์เลยนะต้นมะว้าต้นน่ะข่อยฮู้อยู่ต้นนี่ต้นเปลือยแม่นบ่แม่นบ่เลยต้นไม่เปลือยต้นมะว้าก็บ่แม่นน้องทงต้นนนี่าจต้นเปลือยคือน้องทงว้ายู่เนาะตัวนี้คือคือต้นนี้วันมะเข่อสไตล์ถือแม่นบ่บ่แม่นนะบ่ถึกจักคนนะเดาหน่ข่อยยังเดาบ่ถึกเลย ไม่แบบมันแถวอื่นนะมันแบบบอแปลกตาเลยแม่นวะนี่เนาะหอผักนักเรียนนักศึกษาเนาะหอผักคืองามเลยเนาะงามอลีอันนี้แบบอยู่ต่างประเทศเลยเนาะอยู่ใดฉันมีด้วยเ่อนถ้าดวงก่ามันเคยขาม้านายจักเถื่อนเนาะมีแต่เลาะอยู่เขตนาะคนเนาะคนบ่ให้กันคนบ่ให้คนนอกขาม้านายเนาะ กระซิมีเตียงสองสั้นนอนอยู่ในะข้างในเ<ม>พนิ่นเอาเฟอร์นิเจอร์คามาเลยเนาะเเฟออรร์์ไไนิจแม่นคอ,อยกระซิมาสมัครเยียนได้อยู่เบอ้อเนาะห้องนึงนมีเสื้อให้นอนอีกห้องหนึ่งนอนได้จ้าคนเนี่ยอาจานแปดคนแปดห้องหนึห่งแปดคนเนาะแต่ว่วา,าใไ ยยกเดาีกันเนาะยิงแตยิงใายแต่ใสเนาะนังท้องนอนมึงดูน่ะนุ่มอยู่บนเตียงน่ะแรีเดต่มาเียนเนาะอยากใส่สมัยดิกกี้เยียนดงดือเสื้อไปนอนเองเนาะอาจารย์เสื้อเสื้อทเสื้อรู้อะไรเนาะ ให้น้องทงมานอนเเผวเนาะมันมีให้เรามีพัดลมพัดลมมพัดลอะอันนี้น่าจะเป็นตู้เสื้้อผาพัดลมกับโซงันเนาะตู้เสืาร์ลมก็มีประกอบให้พร้อมเลยโดยว่าน้องทงหมักแห้งอันนี้เป็นตู้เสื้อผ้าเนาะเขื่อนยังบริประกอบเลยสุดตีนอยู่ว่าน้องทงสุดแบบสบายสบายเลยนี่ รับเลยบนองทรงห้องนึงงานเพิ่นให้อยู่กันเมื่อเราพึ่งไปนอนเสื้อนอนนี่ก็เอามาแต่ต่างประเทศบอกอาจารย์เขาเขาซื้อมาแต่บริษัทนั้นใช่ไหมโดยบริษัทนำเข้ามาเนาะแต่ว่าเป็นเป็นภาษาภาษาต่างประเทศเนาะเสื้อนอนนี่ครับแม่นี่จะได้จะพื้นนี่นะป้าเซมอนังผนัห้อนเนาะเหือบริษัทเป็นมีให้ ห้องนอนนี่ฉ็นจะแยกห้องก๊อกอัเลยเนอะห้อนงน้ำเป็นห้องน้ำรวมเนาะคล้ายๆพี่เนก็พอผักาไดาง อันนี้ลิฟบอจันนี่แม่เนี่ยวเบองขอนตู้เบไฟของั่สดวงหูเนาะสะดวงว่าลิฟสะดวงกับ่เคยขึ้นดังเนาะเป็น้องเก็บเครื่องแล้วกเป็ิอันบ่อเรวมอะไรเฮียนนียแ่นหอผักป้าเบิงคือ้นคนสิต๊กเนาะบานนี้ปปามาเบิ่งนทางนี้แหงงามเนาะ สี่ีสี่สีสิสบกสาสี่สสี่สตอนนี้พ้นก็เริ่มหยิบเลยเนาะตอนครับชาวยูทูบเบอร์มาเอาข้อมูลจากมาลยมีกล้องวงจรอีกเนาะผลที่ทุกด้านเลยเนาะมีหดโต๊ะรื่องแป้งเนาะเก้าอี้ล่อเลื่อนได้ ต๊ะเกรื่งแป้งพนกมีบางมาได้นึ่งนั่นเป็นคอนเซ็ปต์ของตังอนเซอันนี้หนึ่งแบบบางแขังแกบางโลกจริงก็บอกกันนะเส็งงบนะเขาบอกโม่มันบเดมันบเด็ดจริมันเห็ดเนเป็นศิลปะหนึ่งเนาะเพื่อความสวยงามเนาะหนึงสามารถบางแดดบางฝนบางแดดบางรุ่นทอนร่มเนี่ย ครบแล้วเบอร์หงเงียนเบอ่าสนามกีฬาเบองห่อรักออกปนี่ห้อเลียวสาจะเป็นห้อรักผัวจันโดยมีห่อักผัวจันนหน่อพงเทดไทยข้นไปเบอเทิงบ่กระชือกันนเทิงปะน่าจะคือกันแต่ว่าหมื่นเลยน่าจะคือกันไ่คือหแมนคือกันบมีแต่กุกสั้นอี่เด้ ดูดูดกดนดูด้ดูดูบูดูดูดาดูดูดันนี้ดูดูดบดมดูดูกอดูดูาูดูดกดูดูนูดูดูด้ดูดนดูดกดดูดูดูี้ดนดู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 นูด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 วดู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 ดดูดูดดดดด เพื่อเป็นกำลังใจให้สะดวงให้คลิปต่อไปเนาะโดยขอบุญขอบคุณ fc สุขูสุขุนนที่เบิ่งคลิปสะดวแตั้งต้นตจนจบนะพ่อแม่พี่น้องที่บอขามโฆษณาเนาะโดยบัตนน้สะดวงขอตัวไปแล้วกล่าวคำว่าสบายดีพ่อแม่พี่น้องโดย